เย้
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเพียวนาทีทองของแท้ของดีส่งฟรี
เที่ยวหน้าที่ทองของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเท
ทั่วประเท ศ
ศ วันนี้พบกับเชอรี่ค่ะ
โอ้โห พบกับกิฟค่ะ
วันนี้เรามีความพิเศษมาอีกแล้ว
มีเพียง ใช่ค่ะ คุณผู้ลูกค้าค่ะ มีเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ ที่จะซื้อของในราคาพิเศษพิเศษค่ะ เริ่มจับเวลาเลยนะคะ 5 4 3 2 1 ไปค่ะ
โอ้โห วันนี้นี่เริ่มนับถอยหลังกันแล้วค่ะสำหรับเพียวนาทีทองวันนี้
ค่ะ
รับรองค่ะว่าวันนี้มีความพิเศษมาเสิร์ฟส่งตรงถึงบ้านเหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
เห็นหน้าเชอรี่กับกิฟนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าความพิเศษจะไม่เด็ดดวงนะคะ
ไม่พอ มีพอแน่นอนและคุณภาพดีเหมือนเดิมค่ะ
แน่นอน ถูกต้องและความพิเศษค่ะของเราวันนี้ค่ะ กับรายการเพียวนาทีทองอยู่ด้านหน้าท่านแล้
นี่เลยค่ะ
ว นี่เลยค่ะจะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นวันนี้ค่ะซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่
เอาอยู่
2 ขวดค่ะ
ค่ะ
จับคู่กับเพียวกู๊ดพลัสขนาดใหม่ของเราค่ะ 250 กรัมอีก 1 ซองค่ะวันนี้
โอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ
โอ้โห เรามาโปรยกันก่อนเลยดีกว่าค่ะสำหรับเพียวนาทีทองวันนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะสำหรับเซตนี้ค่ะ
ค่ะ
ราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่คะน้องกิฟต์
อยู่ที่ 3,380 บาทค่ะ แต่วันนี้เราเอามาหารราคาเกินครึ่งค่ะ เหลือเพียงแค่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะพี่เชอรี่ค่ะ
ว้า
โอ้โห
ว สุดยอด
มาพร้อมกับของแถมนะคะ เป็นเพียวเอ็กสารอินทรีย์ป้องกันโรคและแมลงนะคะจำนวน 1 ซองค่ะ และที่สำคัญคือนี่เลยนะคะกำลังอินเทรนด์เลยค่ะ ก็คือเป็นเจลแอลกอฮอล์ค่ะพี่เชอรี่ค่ะ นี่เลยนะคะขนาดพกพาจำนวน
โอ้โห
1 ชิ้นนะคะ
อันนี้คุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับในส่วนของตัวของแถมค่ะ
ค่ะนี่
ที่เป็นเพียว X 1ซองอยากจะบอกว่าความพิเศษของเขาเห็นของแถมแบบนี้
ค่ะ
แต่มูลค่าของเขา1ซองเนี่ยอยู่ที่ 400 บาทเชียวนะ
โอ้โห คุ้มค่ามากๆ
รับรองค่ะว่าวันนี้เนี่ย
ขนาดของแถมยังคุ้มค่าเลย
เพียวนาทีทองคุ้มค่าอย่างแน่นอน แต่บางท่านอาจจะบอกแล้วสงสัยว่า เอ๊ะแล้วคุณสมบัติของเขากับวิธีการใช้เนี่ยมันยุ่งยากหรือเปล่า แล้วก็ช่วยอะไรได้บ้างเป็นยังไงได้บ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ให้เสียเวลาค่ะสำหรับเพียวนาทีทองวันนี้เพราะว่าเราเริ่มนับถอยหลังกันแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่ค่ะ
ค่ะ เอาอยู่
เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะอันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นการรวมระหว่างวัคซีนนะคะ แล้วก็วิตามินมาอยู่ในขวดเดียวกันเรียบร้อยแล้วใช่
โห รวบรวม ผสานพลังกันค่ะ
ผสานพลังอัดแน่นเลย ดังนั้นค่ะวิธีการใช้นะคะ ก็สะดวกสบายไม่ยุ่งยากค่ะ เพราะเขาช่วยทั้งในเรื่องของป้องกันค่ะ ป้องกันในเรื่องของโรคแมลงศัตรูพืช
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการทำให้พืชที่ปลูกมีความสมบูรณ์แข็งแรงโตเร็วเพิ่มผลผลิต
แข็งแรง ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาได้มากถึง
โห
50% เลยนะ
โอ้โห
คุ้มมาก
คุ้มม ก
สุดยอดและวิธีการใช้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยสบายมากๆง่ายมากค่ะแค่ใส่ผสมลงไปในน้ำนะคะแล้วก็
ค่ะ ทำยังไงบ้างคะ ค่ะ
ทำการฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะน้องกิฟแล้วก็คุณผู้ชมและเห็น1ขวดแบบนี้ค่ะสามารถผสมน้ำได้สูงสุดอยู่ที่
1,000 ลิตร
1,000 ลิตรนะคะประหยัดมาก
ประหยัดมากๆเลยค่ะ
และการฉีดพ่นค่ะสามารถฉีดพ่นนะคะได้สูงสุดถึง25ไร่
ค่ะ
เฉลี่ยออกมาแล้วค่ะราคาไร่ละแค่20 บาทแค่นั้นเอง
20 บาทราคาต้นทุนต่ำมากๆเลยค่ะ
ถูกมากคุ้มมากแล้วทำไมถึงต้องจับคู่กับเพียวกู๊ดพลัสนะคะเพราะว่าคุณสมบัติของเพียวกู๊ดพลัสค่ะอันนี้ขอบอกเลย
ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ
ช่วงนี้ฝนตกค่ะน้องเชื้อรามา
โอ้โหเชื้อราถามหาค่ะ
ใช่ดังนั้นค่ะคุณสมบัติของเพียวกู๊ดพลัสเขาจะช่วยในเรื่องของป้องกันยับยั้งพวกเชื้อราแบคทีเรียที่ส่งผลทำให้เกิดพวกราสนิมราน้ำค้างรากเน่าโคนเน่าใบจุดใบด่างสารพัดสารเพเลยค่ะรวมอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วรวมถึงใครที่มีปัญหาดินไม่ร่วนซุย
รากเน่าโคนเน่า ค่ะ ค่ะ โอ้โหดินแข็งอ้อรากเดินไม่ดีค่ะ
ดินเค็มดินเปรี้ยวใช่ อันนี้เขาช่วยได้เลยค่ะแล้วก็เพิ่มธาตุอาหารแล้วก็กรดอะมิโนที่จำเป็นที่มีประสิทธิภาพอัดแน่นอยู่ในนี้เรียบร้อยนะคะ
อยู่ในนี้เลยโอ้โห
แล้วก็ช่วยปรับสภาพของดินให้ร่วนซุยอุ้มน้ำได้ด
รากเดินดีได้มากขึ้นเมื่อรากเดินดีเนี่ยเขาก็จะมีอาหารไปเลี้ยงลำต้นและทำให้ผลผลิตดี
ีถูกต้อง ใช่ก็ เจริญเติบโตขึ้นและที่สำคัญเห็นซองแบบนี้ค่ะ250กรัมท่านอย่าคิดว่าผสมน้ำได้นิดเดียวนะ
ค่ะ โอ้โหได้เยอะมากๆเลย
1 ใช่ 1ถุง1ซองแบบนี้ค่ะ
นี่เลย
ผสมน้ำได้สูงสุดอยู่ที่ 1,000 ลิตรสามารถใช้ได้อยู่ที่50ไร่กันเล
โอ้โห
ยคุ้มมาก
คุ้มค่าคุ้มราคา
ดังนั้นค่ะไม่อยากให้พลาดสำหรับโปรโมชั่นเพียวนาทีทองวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือซุปเปอร์เพียว2ขวดนะคะจับคู่กับเพียวกู๊ดพลัสขนาดใหม่ของเรา250กรัม1 ซองนะคะแล้วก็แถมไปเลยค่ะเพียวเอ็กอีก1ซองนะคะสารอินทรีย์ป้องกันและกำจัดพวกโรคแมลงศัตรูพืชค่ะ
หนึ่งซอง นี่ค่ะ ค่ะ
ยังไม่หมดยังแถมอะไรอีกคะน้องกิ๊บ
ค่ะ ก็คือจะเป็นนี่ค่ะเจลแอลกอฮอล์จำนวน1ชิ้นค่ะพี่เชอรี่นี่เลยค่ะคุ้ม
ค่ะจากราคาเต็มเท่าไหร่จ้าวันนี
จากราคาเต็มอยู่ที่
้
3,380 บาทค่ะเหลือเพียงแค่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะตอนนี้เหลือเพียงแค่5 นาทีเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นรีบๆกันหน่อยนะคะโปรโมชั่นวันนี้ค่ะจากราคาปกติอยู่ที่ 3,380 บาทวันนี้เราเอามาหันราคาเกินครึ่งเหลือเพียงแค่ 1,500 บาทเท่านั้นนะคะ
คุ้มมากเพราะว่าตอนนี้อย่างที่น้องกิฟบอกค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเวลานับถอยหลังลงไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ที่สำคัญค่ะตอนนี้เนี่ยมีคนโทรเข้ามาออเดอร์ค่อนข้างเยอะ
รีบๆกันหน่อยค่ะเพราะฉะนั้นค่ะ ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ
เหลือน่าจะประมาณ20ชุดถึงหรือเปล่านะตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าถึง20ชุดหรือเปล่าอย่าตัดสินใจนานอย่าตัดสินใจช้าค่ะโทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ
ค่ะ
1,500 บาทคุ้มค่ามากๆเลยที่เบอร์ 02-104-9999 รวมถึงทุกช่องทางการติดต่อตามด้านล่างนี้ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดโอกาสสำหรับเพียวนาทีทองนะคะอันนี้เนี่ยของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเทศแบบนี้
ค่ะ ของดี ทั่วประเท ศนี่เลยโอ้โห
คุ้มมากๆเลยสำหรับโปรโมชั่นนี้ ตอนนี้เวลาก็เริ่มเดินนับถอยหลังไปเรื่อยๆเมื่อกี้5นาทีตอนนี้ไม่แน่ใจว่าใกล้จะหมดหรือยังนะ
ค่ะ แล้วคือโปรนี้มีเพียงจำกัดนะคะ50สายเท่านั้นค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาก็เดินถอยหลังจำนวนสินค้าเนี่ยก็ลดลงไปเรื่อยๆแล้ว
ใช่ค่ะก็เหลือน้อยลงทุกทีเลย
ใช่ไม่อยากให้พลาดโอกาสแล้วที่สำคัญคือมันคุ้มมากๆโปรนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะนอกจากที่นาทีทองที่นี่ที่เดียวนะคะ
ใช่ ถูกต้องคุ้มมากๆ
ถ้าไปซื้อเวลาอื่นเนี่ยโอ้โหราคาสูงกว่านี้แน่นอนที่นี่คือราคาต่ำที่สุดแล้ว
อันนี้รับรองค่ะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับ
เราการันตีด้วยคุณภาพของเพียวเลย
เพียวนาทีทองตอนนี้ขอย้ำราคาโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับโปรโมชั่นซุปเปอร์เพียว2ขวดนะคะแล้วก็เพียวกู๊ดพัน1ซองจากปกติ
ค่ะ
3,380 บาทค่ะวันนี้ลดเหลือแค่เพียง 1,500 บาท
1,500 บาทโอ้โห ยังไม่พอนะคะแถมฟรีเพียวเอ็กซ์จำนวน1ซองค่ะและสเปรย์แอลกอฮอล์จำนวน1ชิ้นค่ะโอ้โห
ว้าวเวลาตอนนี้ค่ะงวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะงวดเข้ามาแล
รีบๆกันหน่อย้นะจ๊ะรีบๆกันหน่อยเพราะว่าราคานี้เนี่ยมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ว ไม่อยากให้พลาด ถูกต้องไม่อยากให้พลาดโอกาสค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ดีซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่มายาวนานก้าวเข้าสู่ปีที่13แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ดีจริงไม่มีคุณภาพนะคะอยู่ไม่ได้นะ
อยู่ไม่ได้ถึงขนาดนี้แน่นอน
อันนี้ขอบอกเลยค่ะว่าการันตีโดยเพียวรับรองค่ะว่าเชื่อถือได้อย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญคือความพิเศษเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เจอเชอรี่กับน้องกิฟเนี่ยในนาทีทองโอ้โห
มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแน่นอน
คุ้มมากตอนนี้เหลือกี่นาทีสุดท้ายแล้วกี่นาทีสุดท้ายแล้วใกล้แล้ว2 นาทีสุดท้า
ค่ะ โอ้ 2นาทีเท่านั้นค่ะ
ย2 นาทีสุดท้ายแล้วนะคะรีบๆกันหน่อยกับความพิเศษวันนี้ค่ะเพียวนาทีทองวันนี้นะคะความพิเศษเนี่ยมาเสิร์ฟตรงกันถึงหน้าบ้านแล้วไม่อยากให้พลาดโอกาสค่ะ
ค่ะ
02-104-9999 รวมถึงทุกช่องทางของการติดต่อเลยนะคะตามด้านล่างนี้เลยใช
รีบโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะย้ำโปรโมชั่นกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
่ ไม่อยาก เอาเลยน้องกิฟจัดเลย
ซุปเปอร์เพียวจำนวน2ขวดค่ะและเพียวกู๊ดพัด1ซองค่ะลดเหลือเพียงแค่ 1,500 บาทจากราคาปกติ 3,380 บาทนะคะยังไม่พอนะคะแถมฟรีไปเลยเพียว X 1ซองค่ะและสเปรย์แอลกอฮอล์จำนวน1ชิ้นค่ะ
วันนี้นี่คุ้มค่ามากๆเลยไม่อยากให้พลาดโอกาสแล้วก็ไม่อยากให้พลาดกับรายการเพียวนาทีทองเพราะว่า
โอ้โห ค่ะ
แต่ละครั้งที่เรามีการจัดเพียวนาทีทองเนี่ยรับรองค่ะว่ามันเป็นอะไรที่นาทีทองจริงๆนะคะคุ้มค่ามากๆเลยในระยะเวลา10นาทีนะคะที่พบเจอกันรับรองค่ะท่านที่ดูอยู่กับเพียวนาทีทองแล้วก็ดูเชอรี่กับน้องกิ๊ฟ
คุ้มค่าจริงๆค่ะ ค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าของเราของดีมีคุณภาพนะคะตรงนี้เนี่ย
การันตีจากบริษัทเพียวเลยนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะไม่อยากให้พลาดโอกาสกันนะคะสำหรับช่วงสุดท้ายตอนนี้เนี่ยเวลาก็งวดลงมาทุกทีแล้วนะคะ
ค่ะ และของก็เหลือน้อยลงทุกทีแล้วด้วยค่ะ
รวมถึงของนี่ โอ้โห
โอ้ โหใครที่ลองใช้แล้วเนี่ยติดใจแน่นอนค่ะ อันนี้การันตี่เลย
ใช 1นาทีสุดท้ายนะคะ1นาทีสุดท้ายนะ1นาทีสุดท้ายสำหรับเพียวนาทีทองกับโปรโมชั่นวันนี้ซุปเปอร์เพียว2ขวดขวดเดียวเอาอยู่2ขวดกันไปเลยแล้วก็เพียวกู๊ดพาร์ทค่ะ1ซอง250 กรัมนะคะตรงนี้อย่าพลาดอย่าช้าอย่าช้าตอนนี้
โอ้ทีมงานกระซิบมาบอกว่าเหลือเพียงแค่10ชุดเท่านั้นละค่ะคุณลูกค้าค่ะ
โอ้โห อย่าพลาดค่ะสำหรับความพิเศษในวันนี้กับเพียวนาทีทอง10ชุดสุดท้ายใครจะได้จับจองเป็นเจ้าของตอนนี้ค่ะเวลางวดแล้วนะเอาแล้วจ้า
ค่ะ หนูก็จะรีบไปสั่งเหมือนกันค่ะพี่เชอรี่ค่ะ
ได้เลยค่ะยังไงก็ฝากเอาไว้สำหรับเพียวนาทีทองวันนี้ค่ะสำหรับความพิเศษวันนี้
ค่ะ
1,500 บาทรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะท่านสามารถใช้ได้ผสมน้ำสูงสุดอยู่ที่ 1,000 ลิตรกันเลยทีเดียวตอนนี้เวลาหมดแล้วพบกับเชอรี่แล้วก็น้องกิฟครั้งต่อไปกับเพียวนาทีทองนะคะสำหรับวันนี้เราคงจะต้องไปกันแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย